เรามาอัปเดตข่าวคราวศิลปะกับ Art News กับงานนิทรรศการนาฏกรรมแห่งธรรมชาติ Performance of Nature โดยอาจารย์เสงี่ยมยารังษี ที่จัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย MOCA Bangkok
ครับผมเสงี่ยมยารังสีครับเป็นศิลปินครับที่วาดรูป แนวธรรมชาติครับผมก็เป็นก็ทำงานแนวนี้มาโดยตลอด สามสิบ กว่าปีครับเป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดครับผมครับครั้งนี้เลยครับก็เป็นนิทรรศการเดี่ยวครั้งที่ สิบสาม ของผมครับที่ว่างเว้นจากงานแสดงเดี่ยวมา นานหลายเกือบเกือบสิบปีได้ครับครับก็ถือว่าเป็นงานที่ผมรวบรวมพลังแล้วก็รวบรวมข้อมูลการสั่งสมประสบการณ์การทำงานมา ที่ที่ยาวนานของผมเนี่ยครับก็มารวบรวมอยู่ในในงานชุดนี้ทั้งหมดครับครับครับก็อยากเชิญชวนมาชมกันนะครับเพราะว่าจริงๆผมอยู่อยู่ที่งานนี้ทุกทุกวันนะครับก็อยากเชิญชวนมาชมกันเพราะว่า งานที่นี่คืองานที่ผมคือเลือกสรรมาทุกชิ้นนะครับเลือกสรรแล้วก็เป็นเป็นงานที่คิดว่าแบบตั้งใจทำมาตั้งสามปีครับงานชุดนี้ครับก็ทำเต็มที่ครับอยากให้มาชมกันครับ
ก่อนอื่นต้องเอ่อ เอ่อถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้เป็น curator ในนิทรรศการของพี่เสงี่ยมยารังสีในครั้งนี้ซึ่งพี่เสงี่ยมเนี่ยประสบการณ์ของท่านเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าปีมาแล้ว แล้วก็ประสบการณ์ทักษะทั้งหมดเนี่ยถูกอัดแน่นถูกรวบรวมอยู่ในผลงานชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ก็สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในนิทรรศการครั้งนี้คือว่าเท่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่างานของอาจารย์เสงี่ยมยารังสีเนี่ยจะมีการเขียนภาพที่เราเรียกว่าแนว Impressionist สิ่งสำคัญในนิทรรศการครั้งนี้คือว่าการปล่อยวางทักษะเหล่านั้น การปล่อยวางความ ความรู้เหล่านั้น แต่ว่าความรู้นั้นมันอยู่ในอยู่ใน การใช้จนเกิดความชำนาญแล้ว แต่ว่าสำคัญที่สุดคือการแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกภายในของศิลปิน บางภาพ ศิลปินสามารถถ่ายทอดสี brush stroke ทีแปลงอะไรต่างๆออกมา เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกของของศิลปินได้โดยที่ ละวางความเป็นจริง คือการสร้างโครงสีขึ้นมาใหม่ การเพิ่มเติมกิ่งไม้ การเพิ่มเติมใบให้มันเกิดจังหวะลีลาที่มันเกิดความงดงามเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นอิสรภาพในการสร้างสรรค์งานผลงานชุดนี้ได้เป็นอย่างดี
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ GREAT STARS Art Show สนับสนุนโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม